สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แจงเมียแจ๊สเดือด ฝากคำถามถึงหนุ่มกรรชัยปมดราม่าเหยียดคนอีสาน จากกรณีรายการโหนกระแสเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มีการสัมภาษณ์ทนายแดงคุ้มพงษ์ภูมิภูเขียว ตัวแทนกลุ่มคนอีสานบ่อทน น้องแพนหนึ่งในกลุ่มคนที่ไปเหยียดคนอีสาน ซึ่งเธอบอกว่าอยู่ในกลุ่มจริง แต่ไม่ได้ว่าคนอีสาน นอกจากนี้ยังมีลาร่าอาสยามที่ออกมาวิจารณ์ในเรื่องนี้ล่าสุดแจงปุณณาสาภรรยาตลกดังแจ๊สชวนชื่น ก็ได้ออกมาฟาดกลางไอจีถึงคนกลุ่มนี้ที่ด่าเหยียดคนอีสานว่าวันนี้ดูโหนกระแสอยากถามพี่หนุ่มหนึ่งประโยคป้าพูดได้ไหมได้ไหมคะแฮชแท็กเป็นคนอีสานค่ะแฮชแท็กเพราะข้าวเหนียวในกระติบที่ทำให้เราเติบใหญ่ก่อนที่เอ็มบุษราคำลูกสาวตลกรุ่นใหญ่อย่างหม่ำจกมกก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของแจงเช่นกันว่าเป็นอะไรขอแล้วนะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ